โอ้โหไซส์ใหญ่ครับ นี่ นี่ครับผม เรื่อยๆครับผมดูแต่ละตัว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนานา FC ทุกท่านครับผม ครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาตกปลากันนะครับ นี่เลยหมายของผมก็เป็นคลองนะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาลุ้นมาชมมาเชียร์กันนะครับ ว่าวันนี้จะหมานหรือเปล่า เหยื่อที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นเหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิม เบ็ดนะครับ เบ็ดผมใช้เป็นเบ็ดตาละคังเบอร์2นะครับ นี่เลย ไป ลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า <laughs> มาแล้วครับผมแต้มแรก ปลาตะกับนะครับ เก็บครับผม แต้มที่สองก็ปลาตะกับครับผม <laughs> ปลาตะกับอีกแล้วครับ <laughs> หย่อนปุ๊บโดนปั๊บเลยครับ นี่ เจ๋วครับ หมายนี้เจอแต่ปลาตะกับล้วนๆเลยนะครับ ก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ พอดีวันนี้ผมมาส่งแม่บ้านเขาตกปลานะครับ ผมก็เลยฉวยโอกาส เอาเบ็ดมาด้วย แล้วก็มานั่งตกเพลินๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าจะ ได้เจอปลากดหรือปลากระสงหรือเปล่าเพราะว่าหมายนี้รู้สึกว่า จะมีแต่ปลาตะกับ ไปเลยครับต่อเลย โอ้โหมาอีกแล้วครับ นี่ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยตอดแล้วครับ โอ้ยหย่อนปุ๊บโดนเลย นี่ครับ <laughs> ตะกรับเหมือนเดิมครับ แต่ตัวใหญ่ โอ้ยมาอีกแล้วครับ <laughs> วิดสปลิวเลย นี่ ไปครับ ต่อเลย ไปแล้ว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 ครับปั๊บโอ้ยหลุดโอ้โหหนักตื้อโอ้โหสุดๆครับ เอาใหม่ครับปั๊บโอ้โหไปแล้วครับปั๊บโอ้ยมาแล้วโอ้โหโอ้โหตัวนี้โอ้โหดูครับโอ้โหนี่ <laughs> นี่ครับผมไซส์ใหญ่เลยนะครับโอ้โหสุดยอดโอ้โหมาแล้วครับมาอีกแล้วครับตะกรับอีกแล้วนี่ <laughs> นี่เลย ต่อครับโอ้ยไม่นึกว่าติดปลาโอ้ยใบไม้ครับโอ้ยมาแล้วครับโอ้โหดูตัวนี้ครับนี่สุดยอดครับเก็บครับผมตุ๋มต่อเลยครับไปแล้วไปแล้วโอ้โหปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยมาอีกแล้วครับ <laughs> แจ๋วเลยครับเก็บอีกครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยกินแรงครับกินแรง โอ้ยมาแล้วครับโอ้ยโอ้โหไม่ได้ติดปากด้วย <laughs> ติดข้างมาเลยครับ นี่ครับผม โอ้โหมาอีกแล้วครับ นี่ไซส์งามๆเลยนะครับ ดูแต่ละตัว โอ้โห ต่อครับ โอ้โหฟองฟอดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรโอ้โหโอ้โหไซส์ใหญ่ครับ นี่ นี่ครับผม เรื่อยๆครับผม ดูแต่ละตัว